ดีค่ะ อยู่ในช่องณชานะคะ เดี๋ยวณชาจะมาวาดรูปตาแมวอีโมจิ ค่ะ วาดรูปตา จุด กดคลิกตา กดก่อน กดก่อน อืมกด ตามแมวอีโมจิมันเป็นยังไง อืม อ่อน อืม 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 อืมนี้ ระบายสีนี้ ระบายสีสวย กด เสร็จแล้วสวยมากเลย กดคลิกดู ตาน่ารักด้วย เสร็จแล้ว เพื่อนๆชอบมาชาวาดรูปแล้วก็คอมเมนต์มาถามณชานะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอกดติดตามกดแชร์ subscribe ให้ณชานะคะ ณชาขอลาไปก่อนบ๊ายบาย